สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่าน กับช่อง ศรัทธาปาฎิหาริย์นะครับ ก็ขอให้ปาฏิหาริย์นะครับและสิ่งดีๆเกิดกับชีวิตของ ผู้ที่มาติดตามรับชมรับฟัง กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับคำเตือนก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาคลิปนะครับให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นหรือ รับชมเพื่อความมงคลเท่านั้นนะครับ เพราะว่านะครับตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับไม่ใช่เลขสูตรไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกและไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆให้ดูทั้งสิ้น นะครับที่สำคัญอีกหนึ่งประการนะครับคำเตือนนะครับว่า ช่องเราไม่สนับสนุนการพนันนะครับ และไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท นะครับ ให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันโดยเด็ดขาด นะครับในเมื่อนะครับตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับการวิเคราะห์ก็เป็นความเห็นส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปวิดีโอและพิจารณาคลิปวิดีโอด้วย นะครับผมเนาะ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์ เหมือนเดิมนะครับวิเคราะห์เลขมงคลนะครับของฮานอยไม่ใช่ของรัฐบาลและก็ไม่ใช่ของ ไม่ใช่ของลาวพัฒนานะครับอันนี้เป็นของฮานอยนะทุกคนทุกท่านนะครับทีนี้เรามาดูนะครับอันนี้ประจำวัน คลิปนี้จะเป็นประจำวันที่24นะครับเดือน5ปี65นะครับซึ่งเป็นงวดที่253นะครับ ก่อนที่จะเป็นงวดที่253หรือวันที่24แล้วนะครับเรามาดูวันที่23ที่ได้วิเคราะห์กันไว้นะครับ มาดูกันนะครับ4โมง5โมง6โมงแล้วก็1ทุ่มนะครับเขียนไว้ตามเวลาเลยนี่นะครับ ก็4โมงนะครับออก16395นะครับมาอีกแล้วจริงๆด้วยครับ95เชื่อผมหรือยังถ้าใครฟังคำพูดของผมและพิจารณาไปด้วยแค่ประมาณ10นาทีนิดๆนะครับจะจับใจความได้ว่า95มาดีมากมาอีหลีครับพี่น้องนะครับ95ตรงๆเลยครับ นะครับ163บนไม่มีนะครับทีนี้มาดูรอบ5โมงนะครับ707นะครับ21มายังไง07ไม่เอาอีก <laughs> นะครับ ประการนี้นะครับอีก ประโยคนึงนะครับที่ผมได้พูดไปก็คือ นะครับวันที่23เนี่ย3ตัวนี่นะครับภายในรอบ5โมง6โมงแล้วก็1ทุ่มเนี่ยจะให้พิกัดไปที่เบิ้ลหน้าและก็หาม เป็นไงครับรอบ5โมงครับหามไหมครับ หามนะครับผม ในเมื่อมันหามครับ ชุดในนี้ก็เรียบร้อยครับแตก3ตัว707นะครับดู607ผมไม่ให้อยู่แล้วหามแต่มันอยู่ในชุดนี้ครับ เห็นไหมครับ ทีนี้มาดูรอบ6โมงครับ <coughs> เอาลืมตัวนี้0มาตามเวลาอยู่นะผมบอก0กับ8นะครับพี่เห็นไหม0มา ทีนี้มาดูรอบ6โมงครับ213ครับดีไม่เรียงครับ06ครับ ปกติครับ คือสังเกตเนี่ยนะครับ เมื่อวาน ออก เอาของรัฐบาลไทยมาออก2442งวดก่อน นะครับ มาวันที่23ครับเอา21มาออก นะครับแล้วก็06น่าพิจารณานะครับใครอาจจะไม่คิดแบบนี้ก็ได้นะครับไม่ได้ว่ากันนะครับทีนี้มาดูรอบทุ่มหนึ่งครับ8 7 8 4 0 0มาให้อีกแล้วครับ7ครับ8ครับ8 7 7 8ครับ นี่ครับ และ หามอีกแล้วครับผม3เวลาที่ผมบอกว่าจะหามและเบิ้ลหน้ามา2เวลาครับเป็นไงบ้างนะครับ8 7 7 8ครับ นี่ครับ0นี่เด้งกันเลยทีเดียวนะวันนี้ก็มา2คู่ครับ87และก็95นะครับถ้าผมเอา07อีกก็น่าจะเข้า07นะครับ0มาแล้วกันใน07 06 04ผมให้01 02 03โอ้โหนะครับเกือบถึงนะครับและก็ สมาชิกนะครับผมได้พิมพ์ใน โพสต์ชุมชนเนาะชุมชนของทางช่องผมก็บอกว่า9นะครับ9รอง6 9กับ6นะครับเด่น9กับ6แล้วก็กัน5ไว้ก็มาในส่วนของ6ตัวนี้ นะครับถ้าตามชุดเต็มก็มานะครับคือ6395เห็นไหมครับ6395มีแค่รอบนี้แหละครับที่ไม่มา อันนี้ก็มา3ครับ นี่ อันนี้มา6ครับ มีครั้งนี้ที่มาน้อยแต่ก็มาในรอบนี้มาเด้งไป นะครับ ส่วนของเมื่อวาน มันก็จะมีมามากมาน้อยนะครับเป็นเรื่องปกติเนาะนะครับทีนี้มารอดูลุ้นนะครับมาเอาเลขมงคลไปทำให้เกิดความมงคลกันนะครับก็จำวันที่24 24 เดือน 5 ปี 65 นะครับ 253นี่ เรามาดูกันนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ ตัวแรกครับพรุ่งนี้ 4ครับ <coughs> 6ครับ 4 6 8ครับ และก็7นะครับ นะครับ4พรุ่งนี้นะครับ 4 7 4 8 4 2 6 7ชอบออกเว้นวันเหมือน95วันก่อน ไม่ออกวันอ่อนออก90นะครับวันนี้ผมดัก95มา95จริงๆด้วย นะครับ67อ่ะ6 6 8วันนี้ออก63นะครับ68 69 89ครับ80 82 87ออกไปแล้วนะครับ79 71 73ถามว่าทำไมผมไม่เอา72ผมโดดข้ามไปทำไมนะครับถ้าใครชอบ72ก็ไม่ว่ากันนะครับ ไม่แน่ที่ผมพูดแล้วไม่เขียนเนี่ยระวังมันจะมาทุกทีเลยนะครับที่ผมเอา72เพราะว่านะครับ วันที่23เนี่ยวันเนี้ย มันออก13 13มันจะคู่มากับ7นะครับเนี่ยมันจะอยู่ในโซนนี้ รอลุ้นกันนะครับ7 8 4 7 8 5 7แต่ละ7 8 5 7 1 3 7 4 2 7 8 9เอาซะหน่อยเรียงนะครับ นี่ <coughs> 4 6 8 7 และ2นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ให้เล็ง5 โมง6 โมงแล้วก็1 ทุ่มเนี่ยนะครับน่าจะมีไม่หามก็เบิ้ลหน้านะครับ แต่ถ้าเบิ้ลหลังเนี่ยน่าจะเบิ้ลในส่วนของ2ตัวนะครับนี่นะนี่ที่ผมพูดไปนะดูจะมาไหม <laughs> นะครับผมนะ4นะครับตัวเดียวพวกนี้ ปก พิปก พิปก อันนี้ V นะครับ เนี่ย นี่คือนะครับขอย้ำอีกครั้งว่านี่คือเลขมงคลนะครับ นำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลเท่านั้นนะครับห้ามนำไปเล่นการพนันโดยเด็ดขาดนะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับก็ขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับคลิปวิดีโอนี้นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเฮงเฮงปังปังมงคลทุกคนทุกท่านขอบพระคุณและสวัสดีครับ